สวัสดีทุกๆคน นี่คือช่อง Nat Channel ช่องนี้ทำอาหารง่ายๆ อาหารเย็นวันนี้ผัดพริกแกงหมู ขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ กระทะร้อนใส่พริกแกง 2 ช้อนโต๊ะลงไปผัดให้สุก ทยอยใส่ครีมทำอาหาร 300 ml ลงไปผัด ใส่ครีมเพื่อให้ได้ซอสที่เข้มข้น ลุงฝรั่งชอบ วันนี้ใช้เนื้อส่วนที่เป็นคอหมู หั่นสไลด์ 800 กรัม ใส่ใบมะกรูดฉีก เติมครีมที่เหลือลงไปให้หมด ใส่แครอทหั่นบางๆ 2 หัว เติมน้ำประมาณครึ่งกล่อง 150 ml ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกเขียวแดงตามชอบ เสร็จเรียบร้อย ทานได้ทั้งไทยและฝรั่ง อยากให้ลองทำดู ทำง่ายใช้เวลาน้อย ที่สำคัญอร่อย